สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับ มีคนถามเข้ามานะครับ วันนี้ผมเลยมาทำคลิปนะครับ สอนการ ดาวน์โหลดนะครับ รูปภาพนะครับวิดีโอนะครับ ข้อความทั้งหมดใน Twitter นะครับ มาเก็บไว้ ที่เครื่องของเรานะครับ วิธีจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ กดลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรชี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ กดตรงนี้นะครับปึ๊บ จากนั้นก็มาที่ขีด3ขีดนะครับ กดขีด3ขีดนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ มาที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับ ไปเลือกบัญชีนะครับ ไปที่บัญชี ที่บัญชีเสร็จ พอมาที่บัญชีเสร็จก็ให้เลือกข้อมูล Twitter ของคุณนะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเขียนว่า ดาวน์โหลดเอกสารสำคัญนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็ ใส่รหัสผ่าน Twitter เราไปนะครับ ก็ให้กดที่ร้องขอคลัง Twitter นะครับ อันนี้นะครับปึ๊บ ก็รอนะครับ หลังจากที่รอมา ประมาณ1วันนะครับ มันก็จะส่งอีเมลมาให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับ ข้อมูล Twitter ของคุณพร้อมแล้ว นะครับ ผมจะเข้ามาที่ Twitter ของผมนะครับ ก็เข้าไปที่เดิมนะครับ การตั้งค่า และความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็ ไปที่ บัญชีนะครับ บัญชีแล้วก็ข้อมูล Twitter ของคุณนะครับ อันนี้นะครับ เข้าตามแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารนะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ ก็กดตกลง นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ ปุ่ม ดาวน์โหลดเอกสารสำคัญนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับปึ๊บ มันมีวันที่สร้างนะครับ วันที่หมดอายุ ขนาดไฟล์โดยประมาณ 400 เมกนะครับ ก็แล้วแต่ ข้อมูลใน Twitter ของเรานะครับ มีมากน้อยเพียง ใดนะครับ ก็ กดปุ่ม ดาวน์โหลดเอกสารสำคัญได้เลยนะครับปึ๊บ ทาง Twitter ของคุณกำลังจะดาวน์โหลด ก็จากนั้นก็ให้กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ปึ๊บ มันก็ นี่ครับมันก็เริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับมันขึ้น ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูกันนะครับ ก็เลือกไปที่ ไฟล์ส่วนตัวนะครับหรือว่า คนอื่นรุ่นอื่นมือถือรุ่นอื่นอาจจะเป็น ตัวจัดการไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับ ในตรงนี้มันก็จะ ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กด แยกไฟล์นะครับ นี่ครับกดอันล่างนะครับแยกไฟล์ เพื่อทำการแตกไฟล์นะครับทั้งหมด มือถือรุ่นอื่นมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ แตกไฟล์แยกไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รอนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับ สำหรับ รูปภาพ แล้วก็วิดีโอนะครับมันจะอยู่ใน โฟลเดอร์ Data เนี่ยนะครับอันนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเราก็ไปที่ Tweet Media นะครับอันนี้นะครับ Tweet Media เนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพ กับวิดีโอทั้งหมดของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ แต่สำหรับ ทวิตนะครับคือข้อความที่เราพิมพ์ไปอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่สามารถเปิดที่มือถือได้นะครับ อันนี้ผมลองดูแล้วนะครับ มันต้องไปทำในคอมนะครับ เดี๋ยว เราไปดูในคอมกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในส่วนของในคอมนะครับก็ให้เชื่อมต่อสายเข้ากับมือถือของเรานะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ ข้อมูลในโทรศัพท์เรานะครับแล้วก็ ไปที่ มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดจากนั้นก็เราจะเห็นโฟลเดอร์2อันนี้นะครับ ก็คือ เวลาเปิดให้ไปที่ ไอยังอันที่ยังไม่แตกไฟล์นะครับก็กดเข้าไป ก็รอ สักครู่นะครับ ถ้าเข้าไปที่อันที่แตกไฟล์แล้วมันก็จะขึ้นแบบเป็นเหมือนมือถือในมือถือนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ อันโฟลเดอร์อันที่ยังไม่แตกไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้กดที่ อันนี้นะครับ your activate แล้วก็รอนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเหมือน หน้าเว็บใน Twitter เลยนะครับ มันก็จะ มีตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ สมมุติจะดูทวิตนะครับ ก็กดเข้าไปได้ จะดูความชอบก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ อย่างอื่นสามารถกดได้ เหมือนในเว็บเลยนะครับ สมมุติจะดูทวิตใช่ไหมครับกดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะมีทวิตข้อความต่างๆนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ใน เว็บของทวิตนะครับ อันนี้มันอยู่ในเครื่องเรานะครับ นี่ครับ มันอยู่ใน เครื่องเราที่เรา เซฟมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการทำนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ